บ้านญี่ปุ่นฮารุยามากูชิหลังแต่งพระเอกชาวไทยใช้ชีวิตลำบากนามสกุลถูกขึ้นบัญชีดำบ้านญี่ปุ่นฮารุยามากูชิแต่งกับพระเอกทิ้งนามสกุลใหญ่ไม่เคยไปบ้านเกิด จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยสามารถจับนายชิเกฮารุชิราอิสัญชาติญี่ปุ่นหัวหน้าแก๊งยามากุจิกุมิหัวหน้ายากุซ่าประเทศญี่ปุ่นที่หลบหนีคดีนายคาซิฮิโกะโอโตเบะรองหัวหน้าแก๊งคามิยะแก๊งคูอาริและหลบหนีมายังประเทศไทยแก๊งยามากุจินั้นเป็นอันธพาลที่มั่นคงที่สุดในโลกร่ำรวยจากการรีดไถธุรกิจสีดำหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าชื่อยามากุจินั้นเหตุใดจึงเหมือนนามสกุลดาราสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นคือสาวฮารุหรือยามากุชิสู่ประกอบภรรยาสาวของหนุ่มกายรัชชานนท์โดยเรื่องนี้สาวฮารุเคยเปิดใจไว้ในรายการตื่นมาคุยตั้งแต่ปี 2556 เป็นนามสกุลของบรรพบุรุษซึ่งมีปัญหาเวลาเดินทางไปต่างประเทศเช่นสหรัฐอเมริกาเพราะว่านามสกุลเหมือนยากุซ่าแต่ครอบครัวไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วเป็นเพียงแค่เรื่องราวของบรรพบุรุษเท่านั้นทางด้านสาวฮารุได้เคยเปิดเผยผ่านทางรายการเอาไว้ในปี 2556 ว่าฮารุนั้นสืบเชื้อสายมาจากยากุซ่าซึ่งนามสกุลนี้มีปัญหาเวลาไปเดินทางต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเพราะว่าจะถูกเชิญไปคุยเป็นกรณีพิเศษแต่ก็เป็นปัญหาเพียงเล็กน้อยเพราะว่าเรื่องราวในอดีตนั้นสมัยตั้งแต่บรรพบุรุษครอบครัวของเธอก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแล้วอีกทั้งเมื่อหลายปีก่อนฮารุก็บอกในรายการบูดดี้ว่าเพิ่งไปญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกกับรายการบูดดี้เกิดมาคุยเธอเองก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ในรายการตีท้ายครัวด้วยว่าเวลาไปญี่ปุ่นจะมีปัญหาเกี่ยวกับนามสกุลเพราะว่านามสกุลนี้เป็นนามสกุลตระกูลใหญ่ของญี่ปุ่นที่ขึ้นแบล็คลิสต์เอาไว้ส่วนเรื่องของการพูดนั้นพูดได้แค่ระดับคนไทยเรียนญี่ปุ่นเบื้องต้นแต่เมื่อไม่นานมานี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละค่ะว่าครอบครัวของฮารุยามากูชิและกายรัชชานนท์นั้นก็มีความเป็นไปได้และน่ารักน่าเอ็นดูเราก็อดอมยิ้มในความน่ารักไม่ได้ตอนนี้ทั้งคู่ก็มีลูกๆที่แสนจะน่ารักถึง3คนก็คือน้องคีรินน้องไนราและน้องเอเดนแต่กว่าจะผ่านวันนี้มาได้นั้นหนุ่มกายและสาวฮารุก็ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายล่าสุดพ่อกายและแม่ฮารุก็ได้พาบรรดาลูกๆสุดที่รัก3คนเที่ยวพักผ่อนกันถึงประเทศญี่ปุ่นงานนี้ก็บอกเลยค่ะว่าพาเปิดประสบการณ์เลยก็ว่าได้